วันนี้ก็เป็นวัตถุดิบจากทางร้านนะครับเนื้อปลาคุดคาดครับปลาคุดคาดก็อยู่ในตระกูลปลากระพงเนี่ยครับนี่ก็เดี๋ยวจะไปจัดเป็นเมนูผัดฉ่าปลากระพงนะครับ แต่แจ๊ดทำให้หน่อย เรียบร้อยแล้วนะครับปลาคุดคาดผัดฉ่านะครับเราไปรับประทานกันนะครับ ไข่ปลานะครับ กะเพราซะหน่อยครับ ต่อด้วยเนื้อปลาคุดคาดนะครับ เนื้อแน่นๆครับเด้งๆปลาสดจัดครับสดกว่านี้ต้องกินในทะเลแล้วครับ เรียบร้อยครับเราตายไปอีกหนึ่งมื้อครับ เด็ดจริงครับ อยากให้มาลองครับ